สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เจี๊ยบกับพี่เยลลี่นะคะ จะพามาปั้นหม้อนะคะ ที่บ้านเชียงนะคะ ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มปั้นหม้อเขียนสีอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ
เราไม่ได้มากันแค่สองคนเนาะ เรามีสมาชิกนะคะ พี่ๆน้องๆมากันเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นไอเบอรี่ อินนารี่นะคะ เฮียหกนะคะ ยีบี้ แล้วก็ยีซาร่าด้วย ว่าแล้วก็เข้าไปด้านในเลยนะคะ
สวัสดีค่ะทำอะไรคะเด็กๆทำอะไรคะทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรคะ
มาปั้นไหค่ะ
ปั้นไห ตื่นเต้นตื่นเต้นอ้าวแล้วคนที่ทำอะไรตื่นเต้นเหมือนกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันดับแรกใส่กันเปื้อนก่อน โอเค สู้ๆวิธีเปิดเครื่องเปิดเครื่องก่อน
เครื่องอยู่ตรงนี้ยกขึ้น
เปิดปุ๊บมันจะเริ่มหมุนตีเราทำยังไงคะคุณลุง
อ่า อ่า เดี๋ยวนะครับ
ในการปั้นนะคะ คุณลุงบอกว่าให้เอาดินเหนียวนะคะ มาวางที่ถาดหมุนก่อนแล้วเปิดเครื่องนะคะ จากนั้นนะคะใช้มือจุ่มน้ำพอหมาดๆเนี่ยนะคะ วางคลึงเขาให้เขาอยู่ตรง center จนนิ่งเลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือกับฝ่ามือเนี่ยโอบนะคะ แต่งรูปคลึงรูปให้เป็นรูปตามที่เราต้องการ มาดูพี่เยลลี่กันนะคะว่าพี่เยลลี่จะทำยังไง
โอ้เริ่มของเยลลี่เริ่มเป็นรูแล้วครับ โอ้โห ค่อยๆกดลงไปนะคะ โอ้โหกดลงไปแล้ว
ว้าว
เป็นยังไงบ้างแล้ว ความรู้สึกเป็นยังไงคะ อ่ะใส่น้ำอีกใส่น้ำอีก
ในการปั้นนะคะ คุณลุงบอกว่าถ้าเราอยากให้ตรงไหนคอดเข้าไปนะคะ เราก็จะออกแรงกดลงตรงนั้นเบาๆนะคะ ค่อยๆคลึงให้เขาเป็นรูปร่างที่เราต้องการนะคะ เลี้ยงนะคะ ให้งานปั้นของเราเนี่ยอยู่บน center ไม่งั้นมันจะแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ไม่เป็นรูปไม่เป็นร่างเลยล่ะค่ะ นี่ต้องเป็นงานที่ใจเย็นๆมากเลย พี่เยลลี่สนุกมากๆเลยค่ะ
เนี่ย
เปิดเครื่องเลยครับเปิดเครื่องเลย
เห็นวันนี้วันนี้ขึ้นนะวิธีขึ้น
ลงไปแล้วก็ กดแล้วก็ไล่ขึ้นมา
อ๋อ อ๋อวิธีขึ้นมันจะสูงขึ้นเหรอคะ
ครับ มันก็จะไล่ก็จะค่อยๆสูงขึ้น
อ๋อ ว้าวเยลลี่ดูสิดูคุณลุงทำสูงขึ้นเรื่อยๆเลย
อ่า จนกว่าดินเราจะบางสุดนะครับอ่าดึงดึงสามารถดึงขึ้นได้อีกเรื่อยๆครับ
โอ้โห เทคนิคการแต่งรูปขึ้นรูปงานปั้นดินเผานี่มีเยอะไม่ธรรมดาเลยนะคะ นอกจากกดให้เว้าเข้าไปนะคะ การทำให้สูงขึ้นก็คือค่อยๆไล่จากข้างล่างนะคะ กดไล่ข้างนอก ค่อยๆไล่ขึ้นมา เด็กๆนะคะ ต้องระวังความหนาของงานด้วย คุณลุงบอกว่าถ้ามันบางเกินไปเนี่ยมันก็จะแตกหักง่ายด้วยนะคะ
ตรงไหนเป็นเล็กๆตรงฐานหรือข้างบน ตรงข้างบนใช่ไหม ตัวข้างบนอะข้างบนข้างบน ข้างบนดิ ไหนของเฮียหกเป็นอะไร
เธอเขียน
ไปดูเชิงเทียนของเฮียหกกัน แม่อี ทำไมเป็นอย่างนี้แล้ว เฮ้ย
ดูค่ะพี่หกคน
เอาเท่านี้ไหมล่ะ เอาเป็นถ้วยไปใส่มาม่าใส่ข้าวไหม
ซ่อมดิซ่อมดิซ่อม
อ่าเราเอาเป็นถ้วยไปใส่มาม่าดีไหมคะ
เอาตรงนั้นตรงไหน
ใส่มาม่ากินตอนค่ำดีไหมคะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเอาไปใส่มาม่า
ความตั้งใจของพี่เยลลี่คืออยากทำแจกันน่ะนะคะ แต่ว่ามัน fail ไปนิดหน่อยนะคะ ก็เลยแก้ออกมาเป็นถ้วยเลยนะคะ แม่ก็พยายามบิ้วสุดๆเลยค่ะ ให้น้องแบบว่า happy กับผลงานที่ได้ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาแก้มือกันใหม่ค่ะ นอกจากงานปั้นนะคะ ที่นี่ก็มีงานระบายสีเขียนรูปนะคะ ศิลปะสมัยบ้านเชียงเลยนะคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบต้องทำเป็นลายก้นหอยใช่ไหมคะ
มีใบไม้
โอ้โห ฝีมือของเยลลี่อธิบายซินี่เกิดอะไรขึ้น ดอกไม้
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปการไปปั้นหม้อครั้งแรกของพี่เยลลี่นะคะ ประทับใจมากๆเลย หลังจากนั้นพวกเรานะคะ ก็ได้มีโอกาสไปบ่อยๆนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะตามพวกเราไปนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง ติดต่อเพจไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีมีนักท่องเที่ยวมาลง คุณลุงก็จะไม่มีเวลาดูแลนะคะ สนุกมากๆเลยอยู่ที่อุดรธานีนะคะ บ้านเชียงของเรานี่เอง คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองแม่ลูกด้วยนะคะ